ผมคือนักโทษหมายเลข 2661270D
เดี๋ยวใช่ไหมนะ น่าจะใช่แหละ
และมีนามว่า SGUYMON
Nope.
นี่เกิดอะไรขึ้นวะนะทำอะไรกันนะสัตว์เลี้ยงในคุก เดี๋ยวใช่หรอใช่สัตว์หรอ ดูแป๊บ เอ้ยไม่ใช่สัตว์ไหนสุ่มเลยมานี่ ตัวแรกก็คือ เฮ้ยสีเขียวว่านี่ไงระดับ โอเคนายจงออกมาเป็นเพื่อนฉันซะดีๆมาแล้วเหรอนี่ไง นี่คือหนทางของเราสินะต้องออกไปจากที่นี่ใช่ไหมร่างกายของนายเนี่ยไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้หรอกบ่นอะไรของลุงวะอย่าดูถูกกันสิมานี่มันจะไปยากอะไรการออกไปจากที่นี่น่ะทั้งไงวะจุดตรวจที่หนึ่งคืออะไรน่ะ เฮ้ยไปต่อได้สินะ เฮ้ย ชิบหายแล้วตำรวจ รอดไหมเนี่ย เฮ้ยได้สบายสบาย แล้วจะเฮ้ยเอาโดนจับเฉยอ่ะมาฟิตก็ได้วิ่งแป๊บ มันจะไปยากยังไง งานวิ่งเนี่ย ฮึบดึงข้อแป๊บ เสริมพลังนิดนึง ไม่ได้การต้องเพิ่มกองเชียร์กันนิดนึงนะออกมา เราสหายทั้งหลาย ฟิต มาดึงวิ่ง มาเดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาละทีนี้ฉันเอาจริงแล้วนะ ไปกันเลย ยูฮูไป มันจะยังไง ไอ้ตรงนี้คือตำรวจใช่ไหมนี่หูล็อกหลบเลยเพื่อนมาพอดีชแวบจุดตรวจที่สองเป็นยังไง เฮ้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่างแป๊บนึง อ่ะไปเลยก็ได้อ่ะ อ๋อมันเป็นน้ำพ่นไล่กันอย่างนี้หรอสบายโอ้โหไม่ทันอยู่ดีอะดิ เฮ้ยเพื่อนนำไปแล้ว เฮ้ยเจ็บ ล็อกหลบโอ้ เราเก็บตังค์มาครบ 1,000 แล้วไหนลองตู้นี้ดิไอ้กง มา ได้ใคร เอ้ยใครวะเนี่ย อ๋อสีฟ้าโอเค และกงนี้ล่ะ100,000เลยนะโอ้เก็บตังค์ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวดูก่อนมีตัวอะไรบ้าง อ๋อตามนี้5ตัว แล้วถ้าเป็น Robux เรา เฮ้ยมี3ตัวนะ เฮ้ยตัวกลางหน้าตาคุ้นๆไม่น่าใช่ โอเคอ่ะได้เวลาสุ่มฟรีแล้ว ได้ตังก็ยังดีครับ แล้วมีระบบนี้ด้วยผสานตัวละคร อ้าวไม่สำเร็จ เฮ้ย อ่ะได้อันนี้ได้4ตัว สำเร็จ เหมือนจะได้ใช้3ตัวนี้นะโอเคพร้อมผมไม่พูดใหม่นะลุงว่าผมแบบพร้อมหรือยังฮะแบบนี้ฉันขอเตือนนายก่อนเลยนะการวิ่งเร็วไม่ได้ช่วยให้นายผ่านบางด่านได้นะจะบอกให้อะไรของลุงเฮ้ยจุดนี้ ผ่านเฮ้ยหุยมาแล้วอันนี้ต่อไปคืออะไร อย่าไปกลัวโหไปเลยครับว่าจะให้การวิ่งเร็วไม่ได้ช่วยให้นายผ่านบางด่านได้นะจะบอกให้ ตามที่ลุงมันเตือนเลยว่ะ แต่เราต้องค่อยๆวางแผนนิดนึง เฮ้ยจึ๊บตรงนั้นฮึบ นี้ ฮึบแรงมากไม่ดีเดี๋ยวเลย เฮ้ยผ่านแล้วอันนี้เหมือนจะเป็นสระน้ำนะฮะมีไอคอนฉลามด้วย ไปดูดิ เฮ้ยฉลามจริงด้วยเฮ้ยเอาไปต่อไม่ได้ ฮิปหายแล้ว เอาอะไรอะ stamina หมดแล้วอ้าวชิบหายแล้วทีนี้ยังไงต่อฉลามกูก็เหมือนโอ้ยอย่างกระเป๋าปลาโลมา <laughs> อ่ะลงน้ำก็ได้วะเฮ้ย ตุยเลย ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องฟิตร่างกายกันต่อไป ใช่ไหมล่ะ